เดี๋ยวเด็กๆมาทำท่าพร้อมคุณครูอีกครั้งนะคะ แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะคะ เริ่มจากนิ้วโป้งก่อนนะคะ พร้อมนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ต่อไปเอานิ้วชิดกันค่ะ ต่อไปนิ้วชี้นะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ต่อไปนิ้วกลางค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ต่อไปนิ้วอะไรคะ ต่อไปนิ้วนางค่ะ เด็กๆพร้อมนะคะ นิ้วนาง ต่อไปนิ้วนางค่ะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ต่อไปนิ้วก้อยค่ะเด็กๆ มันมองไม่เห็นนะ